เรามาดูประเด็นต่อมานะครับในเรื่องแนวทางปฏิบัติการดำเนินการการเบิกจ่ายเงินรางวัลประจำปี หรือเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษอันมีลักษณะเป็นเงินรางวัลประจำปีหรือเงินโบนัสของข้าราชการพนักงานลูกจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามหนังสือสำนักงานกท กอบตที่วหนึ่งสองห้าห้าลงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันต่อนะครับในประเด็นที่ สองจุดสอง นะครับ ก็คือ ประเด็นคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปีนั่นเองนะครับ ทีนี้ ในประเด็นที่แปดนะครับในประเด็นที่แปดเนี่ยก็คือกรณีพนักงานเทศบาลพนักงานส่วนตำบล เลื่อน การเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะครับ เนื่องจากว่าถูกลงโทษทางวินัยตัดเงินเดือน และครั้งที่สองเนี่ยได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือนหนึ่งขั้น รวมทั้งปีหนึ่งขั้น ถามว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปีหรือไม่ ครั้งแรกไม่ได้รับการเลื่อนขั้นเพราะถูกลงโทษทางวินัยแต่ว่าครั้งที่สองได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือนหนึ่งขั้นนะครับ เรามาดูแนวทางนะครับ แนวทางตามประกาศในเรื่องของเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ ข้อ สี่ ข้อ หนึ่ง ข้อ หนึ่งจุดสอง เนี่ยกำหนดว่า ให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปีจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ วงเล็บหนึ่งก็คือเป็นพนักงาน อ่าเป็นพนักงานเป็นข้าราชการหรือลูกจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วงเล็บสองมีระยะเวลาปฏิบัติงานไม่น้อยกว่าแปดเดือนแห่งเดียวกันไม่น้อยกว่าแปดเดือนอ่าแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องมีระยะเวลาการปฏิบัติงานติดต่อกัน นะครับและวงเล็บสามกรณีเป็นพนักงานเทศบาลพนักงานส่วนตำบลจะต้องได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือนไม่น้อยกว่าหนึ่งขั้นดังนั้นเมื่อมีคุณสมบัติครบถ้วนทั้งสามข้อก็ถือว่าเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปีเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเขาได้รับการคุณสมบัตินะครับคุณสมบัติครบถ้วนทั้งสามข้อก็จึงเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงิน รางวัลประจำปีนั่นเองนะครับ เรามาดูประเด็นต่อมานะครับเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติการดำเนินการการจ่ายเงินรางวัลประจำปี หรือเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษอันมีลักษณะเป็นเงินรางวัลประจำปี ในตามหนังสือสำนักงานกทและกอบตที่วหนึ่งสองห้าห้าลงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันต่อนะครับ ในประเด็นที่ สองจุดสอง ประเด็นคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปี ในประเด็นที่เก้านะครับ ก็คือกรณีพนักงานเทศบาลหรือพนักงานส่วนตำบลเนี่ยได้รับคำสั่งให้ไปช่วยปฏิบัติราชการหรือว่าถูกขอยืมตัวไปช่วยปฏิบัติราชการหรือถูกสั่งไปประจำณ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น จังหวัดอำเภอหรือหน่วยราชการอื่น ถามว่าตรงนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติที่จะได้รับเงินรางวัลประจำปีหรือไม่อย่างไรนะครับ อ่าถูก ได้รับคำสั่งให้ไปช่วยราชการหรือถูกขอยืมตัวไป หน่วยงานส่วนราชการหรือท้องถิ่นอื่นเนี่ยนะครับ แนวทางปฏิบัติเนี่ยตามประกาศ หลักเกณฑ์เกี่ยวกับเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ ในข้อ สี่ ข้อ หนึ่ง ข้อ หนึ่งจุดสอง วงเล็บสองเนี่ยกำหนดให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปีจะต้องมีระยะเวลาการปฏิบัติงานจริงในเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งเดียวกันเนี่ยไม่น้อยกว่าแปดเดือน นะครับโดยไม่จำเป็นจะต้องมีระยะเวลา ปฏิบัติงานติดต่อกันก็ได้ ดังนั้นหากพนักงานเทศบาลหรือพนักงานส่วนตำบลเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติงานจริงที่ต้นสังกัด ก็จะส่งผลให้มีระยะเวลาปฏิบัติงานจริงเนี่ยน้อยกว่าแปดเดือน นะครับก็ถือว่าขาดคุณสมบัติทำให้ไม่มีสิทธิ์ ได้รับเงินรางวัลประจำปีหรือเงินโบนัสนั่นเองนะครับ